สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนกันนะคะว่า ดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต เริ่มต้นที่ไพ่สามใบแรกนะคะ คือไพ่ความเป็นตัวตนของคุณค่ะ ลัคนาราศีเมษ หลายๆคนนะคะมาสอบถามนะว่า อืม จะต้องดูจากลัคนาหรือว่าราศีนะคะ คำแนะนำของณัฏฐ์เนี่ยก็คือสามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ทั้งสองอันควบคู่กันไป เสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอันไหนตรงนะคะ ก็ให้ยึดเอาอันนั้นเป็นหลักได้เลยนะคะ โอเค มาเริ่มต้นกันนะคะ ไพ่สามใบแรกคือไพ่ความเป็นตัวตนของคุณค่ะ เดือนกันยายนนะคะ ดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้คุณมีความคิด ในใจ มีเรื่องในใจอยู่นะคะ แต่ว่า จะไม่ค่อยบอกใคร จะเก็บเอาไว้ก็คือเหมือนกับคิดเอง ทำเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะรู้สึกว่า ฉันขอตกตะกอนความคิดของตัวเองก่อน แล้วค่อยเมื่อตัดสินใจได้แล้ว เมื่อรู้แล้วว่าควรจะต้องทำยังไง แล้วค่อยบอกกับคนใกล้ชิด คนที่สนิทหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ เป็นฟีลนี้นะ แต่ว่าโดยรวมนั้นรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะย้ายออกมาอยู่คนเดียว เพราะว่าสถานที่บ้านกับที่ทำงานอาจจะไกลกัน หรือรู้สึกว่าอยากจะมีความเป็นส่วนตัวแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ มันอาจจะเป็นความคิดนี้ก็ได้นะ สำหรับชาวเมษนะคะ ก็คือเหมือนกับอยากจะ โยกย้ายนั่นแหละ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนงานที่พักอาศัยนะคะ เพราะว่าเบื่อจำเจกับที่เดิมๆ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไร เปลี่ยนไป จาก จากแต่เดิม คืออยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนบรรยากาศชีวิตบ้างอะค่ะ อาจจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องของเออ สมมุติว่าเราได้งานแล้ว แต่ว่างานเนี้ยดันอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราต้องไปอยู่ที่ไกลจากบ้านอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นความคิดของคุณ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งคิดเอาไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะคะ อันเนี้ยมันคือพลังงานความเป็นตัวตนนะ หรือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานหรอก แต่ว่ามันหมายถึง เอ่อ พลังงานของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมอะ ที่มันต้องมี ต้อง ที่มันไม่เหมือนกิจวัตรเดิมๆ ที่มันไม่เหมือนรูทีนของคุณน่ะ มันเป็นฟีลนี้นะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกัน อ่า การเงินเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะคะว่ามีรายจ่ายเนี่ยเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะถึงขั้นมีเงินเข้า เออ มีคนเข้ามาหยิบยืมเงินคุณ หรือมีคนบอกให้คุณน่ะ เอ่อ ไปค้ำประกันให้เขา หรืออีกนัยยะหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าคุณน่ะอยากจะเหมือนกับ เอ่อ หยิบยืม นะคะ เพื่อนหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีในเรื่องของ เอ่อ connection น่ะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าบางทีนะคะ อาจจะหมายถึง เอ่อ ช่วงนี้คุณอยากจะร่วมลงทุนกับกับเพื่อนนะคะ ซึ่งมีหุ้นส่วนอยู่ทั้งหมดสามคน ก็ต้องบอกนะคะว่าให้คิดดีๆ จริงๆอ่ะคุณก็รู้แหละว่าปัญหาเนี้ย สมมุติถ้าเกิดว่าทำทำร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครอะไรเงี้ยค่ะ คุณรู้เลยว่าปัญหาในอนาคตอ่ะมันคืออะไร ขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะตัดสินใจยังไง แต่ถ้าเกิดว่าในคำแนะนำของนัทอ่ะ แล้วในตัวไพ่เป็นแบบเนี้ยนะคะ นัทรู้สึกว่า ให้คิดดีๆก่อน อืม คิดหลายๆรอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป หรือว่าอาจจะมีคนมาชวนชักชวนคุณให้เข้าไปร่วมทำธุรกิจอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นฟีลแบบธุรกิจ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีเนาะธุรกิจเครือข่าย แต่มันก็ยังมีอยู่นะคะ คือไม่สามารถบอกได้นะว่าไม่มีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ แต่มันค่อนข้างที่จะเงียบไปในระดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทีนี้ในดูในเรื่องของการทำงานกันบ้าง การทำงานอ่ะคิดอ่ะเหตุผลของของความเป็นตัวตนที่มันเป็นแบบเนี้ยนะคะ มันสะท้อนในเรื่องของการทำงานพอสมควร เพราะว่าในตัวไพ่งานอ่ะมันขึ้นมาว่า มันเหมือนกับมันอิ่มตัว มันซ้ำซากจำเจ กำลังรอคอยโอกาส แล้วก็บางครั้งอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณยังปล่อยให้มันเป็นแบบเนี้ยต่อไปอ่ะ บางทีอ่ะ คุณอาจจะจู่ๆก็คือออกไปเลย ไม่ทำเลย เอ่อ คือทิ้งไปเลยกับสิ่งที่รับผิดชอบอยู่ กับสิ่งที่ทำอยู่ หรือบางทีอ่ะ เอ่อ คุณภาพแล้วก็เนื้องานของคุณนะทำออกมาแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าอะไรไม่ตั้งใจ มันไม่ได้มีใจอยากจะทำแล้วอ่ะ มันเบื่อมันเซ็งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ที่ทำอยู่ก็คือเหมือนอารมณ์แบบทำไปวันๆเลยอ่ะ เป็นฟีลนี้นะคะ สำหรับลัคนาราศีเมษ ในเรื่องของการงานค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นจากคนโสดก่อนค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ราศีเมษ ความรักคนโสด เริ่ม คนโสด สำหรับคนโสดนะคะ จริงๆอ่ะมีคนคุยแต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้คิดที่อยากจะพัฒนา ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่อยากนะ แต่เพราะว่ามันไม่ได้มีใครที่พิเศษมากพอที่ทำให้เรารู้สึกถูกใจจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ คุยกันมาได้สักพักหนึ่งละ ไม่ใช่แค่ช่วงของเดือน เอ่อ เอ่อ กันยายนนะคะ อ้อ ต้องบอกนิดนึงนะว่าดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้านะคะ กว่าเดือนกันยาสักเล็กน้อยนะ อันนี้ต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ อืม แล้วก็ ที่คุยหลักๆอยู่อะอาจจะมีคนคุยสองคนที่รู้สึกว่าเออโอเคมันมีการพูดคุยกันทุกวันหรือว่าคุยกันแบบสม่ำเสมอนะคะแต่ถามว่าถูกใจจริงๆหรือเปล่าก็มองว่าอาจจะยังไม่ได้ถูกใจยังไม่ได้รู้สึกกับการหวือหวาส่วนหนึ่งอะมันมาจากการที่ตัวคุณเองอะอ่าอยากอยู่คนเดียวด้วยแหละหรือว่ารู้สึกแบบเบื่อเซ็งอะยังไม่พร้อมที่จะแบบเปิดรับอะแบบจริงจังยังไม่พร้อมที่จะคิดในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยนะคะแต่ถามว่า มีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามานะคะในช่วงของเดือนกันยายนหรือว่าเป็นช่วงคาบเกี่ยวช่วงของเดือนสิงหาคมสิงหากันยาอะไรแบบนี้นะคะก็ได้เหมือนกันก็ค่อยๆดูไปค่ะมองว่าตัวคุณเองอ่ะยังไม่ตัดสินใจในช่วงของเดือนกันยาหรอกนะคะก็จะตัดสินใจคือคือคือตอนนี้ยังไม่อยากคิดเรื่องนี้ยังไม่อยากตัดสินใจว่าจะต้องเลือกใครดังนั้นน่ะก็คือขอให้เป็นการพูดคุยกันไปก่อนยังคงอยู่ในสถานะของความ ไม่แน่นอนไม่แน่ใจอยู่ณตอนนี้นะคะทีนี้เรามาดูคนที่เป็นคนคุยกันบ้างค่ะสำหรับคนคุยกันเป็นยังไงไหนดูซิ ว้ายมีความรักเกิดขึ้นเป็นความแบบพิศวาสนะคะหลงไหลคลั่งไคล้นะคะ ตัวตัวคนคนนั้นนะเขาอาจจะเกิดอยู่ในลัคนาหรือราศีตุลก็ได้หรือว่าเกิดอยู่ในราศีสิงห์สิงห์หรือตุลอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าบางทีลักษณะนิสัยของเขาอะอาจจะ อาจจะตรงอาจจะเป็นคนตรงๆชัดเจนดังนั้นนะไพ่ที่สะท้อนของความเป็นความเป็นคนตรงไปตรงมาชัดเจนรู้สึกยังไงก็พูดอะไรเงี้ยค่ะรักความยุติธรรมอ่ะมันก็เลยสื่อถึงความเป็นตุลแบบนี้นะคะต้องดูที่ลักษณะนิสัยของเขาก็มองว่ามีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะแล้วก็เป็นรักต่างวัยรักที่ เอ่อแต่ปัจจุณปัจจุบันเนี้ยพูดในเรื่องของอายุหรือว่าความเป็นผู้ใหญ่อะได้ค่อนต้องอธิบายยาวนิดนึงตรงที่ว่า คนที่คุณคุยด้วยอะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อายุเท่ากันนะเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณหรืออาจจะมีความหน้าแก่หรือนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณจริงๆนะสามอย่างเนี้ยเป็นแบบไหนนะคะก็ลองดูนะแต่มองว่ากับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่อนข้างที่จะดีเหมือนกับค่อนข้างที่จะเปิดใจแล้วก็รู้จักกัน เหมือนรู้จักกันดีอะแค่มองตาก็รู้ใจเป็นฟีลเนี้ยนะคะเปิดไพ่ขยายเพิ่มหนึ่งใบ อ่ามีใครบางคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ แบบแสดงออกแบบชัดเจนซึ่งมันสะท้อนลักษณะนิสัยของความเป็นลัคนาราศีตุลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่า คนที่คุณคุยด้วยเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะคะตุลหรือสิงห์นะคะเป็นพวกขี้หวงของอ่ะ นะคะของของเราจะไม่ให้ใครเด็ดขาดเป็นฟีลนี้คนของเราก็จะไม่ให้ใครเช่นเดียวกัน <laughs> นะคะโอเคทีนี้เรามาดูกันต่ออ่ะสรุปก่อนสรุปนะความสัมพันธ์ของคนที่คุยกันน่ะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคนกลายเป็นแฟนเพราะตอนนี้เป็นคนคุยอยู่ใช่ไหมคะเดือนกันยาความรักค่อนข้างที่จะสุกงอมหรือบางทีอ่ะ ถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นกับการเป็นแฟนอ่ะแต่มันจะมีความชัดเจนในความรู้สึกในความสัมพันธ์อ่ะมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะทีนี้เรามาดูคนที่เป็นสามีหรือภรรยาหรือว่าเป็นแฟนกันนะคะจริงๆแล้วว่าต้องบอกแบบนี้ว่าคนคุยกับคนที่เป็นแฟนกันอะต้องดูควบคู่กันไปนะคะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะ คนที่เป็นแฟนกันค่ะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงกันนะคะแล้วก็ความเอาแต่ใจ การมีปากเสียงการพูดจาทำร้ายจิตใจกันนะคะเน้นในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการสื่อสารสมมุตินะคะว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีบรรยากาศอึมครึมมาแล้วเริ่มมีคอนฟลิกต์อะไรต่างๆเข้ามาแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะต้อง ให้พื้นที่ของกันและกันมากขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าแบบสมมติถ้าเกิดคุณไปเล้าหรือเขามากๆเนี่ยค่ะมันก็อาจจะเกิดการปะทะได้ง่ายแล้วก็มีการทะเลาะกันได้ง่ายกว่าช่วงเวลาอื่นนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนและสามีภรรยากันค่ะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะคะพูดคุยกันมาได้แล้วก็ขอบคุณทุกของขวัญที่มอบให้ขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ